รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ วิทยุ Line in นะฮะ ยู เอส บี Line in ยู เอส บี Aux in นะครับ แล้วก็ Bluetooth นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ สำหรับระบบ ซี ดี รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้รองรับ Bluetooth ซี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เป็นแบบตั้งโต๊ะแล้วก็เป็นแบบห้อยนะ ตัวนี้ไม่มีขามาให้นะ แต่ว่าสามารถยึดกับแขวนเหมือนนาฬิกาได้นะ แค่ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ เป็นตัวนี้โมเดล เค ซี หกศูนย์เก้า นะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ ลำโพงในตัวเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบไฟนะครับ ก็คือใช้ไฟจาก power bank ได้นะครับ ใช้ไฟจาก power bank หรือว่าใช้ไฟจากอะแดปเตอร์โทรศัพท์ของลูกค้าที่เป็น ยู เอส บี Type ทู นะครับ Type ทู นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วตัวนี้เป็น ยู เอส บี ก็คือนำฟังเพลงจากข้างนอกได้ ตัวนี้เป็นทั้งหูฟังและ Line in นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟ ตัวนี้ขายให้เฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีสายแถมนะครับ สายไฟหาง่ายฮะ เพราะว่าลูกค้าทุกคนมีโทรศัพท์นะครับ ใช้สายโทรศัพท์ที่เป็น Type ทู นะครับ ไม่ได้ Type T Type C นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟนะฮะ แล้วก็ปลดเปิดเครื่องตรงนี้นะฮะ เครื่องมีเสียงบอกนะ อันนี้เสียงเปิดเครื่องนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบ ซี ดี นะครับ ซี ดี เป็นแบบเปิดฝาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่แผ่นเข้าไป อันนี้เดี๋ยวผมจะ test แผ่น เอ็ม พี สาม ก่อนนะครับ รองรับ Audio Disc เอ็ม พี สาม นะครับเนี่ยเล่นแบบโชว์แผ่น ตรงนี้สามารถตั้งโต๊ะได้นะ ตั้งพื้นได้อย่างนี้เลยนะฮะ <coughs> หน้าจอชัดเจนนะครับ โหลด เป็นภาษา เป็นภาษาอังกฤษใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ เอ็ม พี สาม นะ อ่านปกตินะครับ ขออนุญาตเปิดแค่ intro นะฮะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่
ตรงนี้ก็จะมีโหมด มี volume ขึ้นลง next reverse แล้วก็ปุ่ม power
รู้ฉันรู้
นะครับ สำหรับจะหยุดก็คือเอาออกเลยเลย ดันตรงนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนแผ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยว test ระบบ Audio Disc นะฮะ ตัวนี้แผ่นก๊อปนะฮะนะครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านปกตินะครับ เสียงระบบเซอร์สเตอริโอดีมากนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ซี ดี รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะ มันจะเล่น auto เลยนะครับ next track นะครับ เวลาจะเล่นโหมดต่อไปนะฮะทุกอย่างมีเสียงหมดนะบลูทูธก็จะเสียงอย่างนี้นะฮะ บลูทูธก็เชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลยตัวนี้เชื่อมเร็วมากนะฮะน่าจะเป็น สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เปิดบลูทูธปุ๊บนะฮะ มันจะขึ้นคำว่า คีเซก นะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ยเชื่อมต่อเร็วมากนะก็กดจับคู่ปุ๊บก็เล่นได้เลยเนี่ยเชื่อมต่อเร็วมากน่าจะ สี่จุดศูนย์ ขึ้นนะฮะ ถือว่าเร็วมากนะครับ
เรื่องโกหก
นะฮะ
เรามาดูก่อนว่าเอ๊ะทำไมคนมันถึงโกหก คุณฟังลองเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้กับปัจจุบันก็ได้ด
อันนี้ต่อจากโทรศัพท์นะครับ
ิฉันไม่ได้ว่าอะไรใครนะ เอา
ใจเตรียมช่อดอกไม้ และความรักเขียนข้อความฝากเอาไว้
เป็นลำโพงบลูทูธในตัวนะใช้ดีนะครับ พกพาได้เลย
ว่ามี เธอที่อยู่ตรงนี้
พกพาสะดว้กเลยนะครับเพราะว่าใช้ต่อกับ power bank ได้เลยนะฮะ
ต องนีโอเติมบางจาก ไฮพรีเมียมรับน้ำแร่พรีเมียมคอลเลกชัน สิบห้ากคหกแปด ถึง สิบห้าตคหกแปด
ต่อคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อไปน่าจะเป็นโหมด วิทยุนะครับ นะ วิทยุก็จูนคลื่นตรงนี้นะฮะได้รีเวิร์บนะ วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ นะฮะร้อยเจ็ดนะครับ คลื่นรับดีนะฮะ สายสัญญาณไม่มีนะแต่รับคลื่นแบบในตัวมีสายสัญญาณในตัวของมันเองเลยนะนะครับแต่รับคลื่นดีมากนะครับ
เอส นะครับ
เนี่ยเวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมจับมือกระทรวงคมนาคมจัดงานใหญ่อุตสาหกรรมแฟ
ตัวนี้สำหรับวิทยุนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น Line in เดี๋ยวผมได้ test Line in จาก ตัวนี้เป็นทั้งรูหูฟังและรู Line in นะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับ ถ้าต่อ Line in เข้าไปก็คือสามารถ in out ได้นะครับ ถ้าต่อ Line in เข้าไปก็จะเป็น Line in ตรงนี้ต่อจากโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยฮะ นะครับ Max Volume ที่สามสิบนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่าคร่าวๆนะรีวิวคร่าวๆถ้าต่อเอาหูฟังต่อก็เป็นหูฟังถ้า Line in ต่อก็เป็น Line in นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ก็อยู่ในโหมด Line in เหมือนกันนะครับ ยู เอส บี นะฮะเนี่ยอ่านเร็วมากนะครับ อันนี้จาก ยู เอส บี นะครับ เนี่ยโหมดทุกโหมดจะมีเสียงนะครับเนี่ยฮะ นะฮะประมาณนี้นะครับ ปิดเครื่องก็ตรงนี้นะครับกดปุ่มปิดเครื่องได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ต่อ ไฟจาก power bank ได้เลยนะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับให้ดูรอบเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ